เขาชนกัน เนี่ยภูเขาจะเป็นภูเขาชนกันนะสองฝั่งข้างแม่น้ำ ภูเขาเขาเลยเรียกเขาชนกันตรงเนี้ย มันจะมีแม่น้ำขั้นกลาง เนี่ยคลองเดียวกันกับตัวเนี้ย เนี่ยเป็นคลอง เป็นภูเขา มีวัดด้วยนะอยู่ขวามือนะเมื่อก่อนเป็นสำนักนะ ทุกวันนี้นะเป็นวัดหรือยังก็ไม่รู้ เป็นวัดแล้ว อันนี้ก็มีศาลใครไปมาก็ต้องมาไหว้ตรงนี้ไง เนี่ยระหว่างเขา เขาสองลูกฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นแม่น้ำนะ ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นแม่น้ำ ฝั่งซ้ายข้ามไปฝั่งนู้นมันจะมี มันก็ติดอยู่กำแพง อันนี้มันเขตติดต่อกำแพงเพชร เป็นแม่น้ำยาวเลยเส้นฝั่งซ้ายนะ เป็นแม่น้ำใหญ่อะทางก็นูนยาวเลย เดี๋ยวเรียกเขาชนกัน เมื่อก่อนมันขึ้นลาดยาวนะ แต่ทุกวันนี้เป็นแม่วงแยกจากลาดยาวมาเป็นอำเภอแม่วง เมื่อก่อนเป็นกิ่งอำเภอแม่วง ออกจากกิ่งก็เป็นแม่วงเลย รถอีแต๊กเข็นต้นกฐิน ให้แพะให้วัว ยาวเลยถึงนี่ นี่เป็นแยกข้างหน้า เลี้ยวขวาก็ไปแม่วง อำเภอแม่วงออกบ้านไร่อุทัยได้ ถ้าไปซ้ายก็กำแพงเพชร คลองลาน ตรงไปก็ลาดยาว